สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อกักโตมื้อที่ 6 คือสมปากอยากกินตำหัวสิงไคแท้น้อ ป๊าด คือฮกแท้บัดนี้ ป๊าด ฮกปานนี้ซื้องัวมาเลี้ยงซะ คำปานนั้นก็ได้ แต่ก็บ่แม่นอุปสรรค มา ตามผมมา ผมสิพาไปหาหัวสิงไคนี่ โห เห็นแล้ว นี่ สับแม่ง แม่ง นี่ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย ขี้เข็บ เล็บตีน แฮ่ ผู้เดียวก็เล่น เอ้า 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 คิดถึงหน้าเมียไว้ นี่ ใส่กูบ่ นึ่งข้าวบ่ ตากผ้าบ่ ล้างถ้วยบ่ หน้าคือหน้าเมียแท้ นี่ ฟัน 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 นี่ เรียบร้อยแล้ว หาเก็บบักเผ็ดดีกว่า นี่ เลือกแต่หน่วยแดงๆ จั่งมีแฮงดากเวลาตำนะครับ นี่ นี่ มีหยังสิอ้าง นี่ กระเทียม พี พี มะขามเปียก ซอย ซอย บัดนี้ ซอยไปซอยมา นิ้วโป้กับนิ้วก้อยเขไปไสวะ แฮ่ บ่แม่นครับ ยังอยู่คือเก่า <laughs> ข้อดีคือเฮ็ดแนวกินเป็น ข้อเด่นคือรสชาติบ่เป็นที่ต้องการนะครับ เอ้า เรียบร้อยแล้ว <coughs> บัดนี้ก็เอามะเขือเทศโยนเข้าไปในครก กระเทียมลงไป ใส่ผงชูรส น้ำตาล กระเทียมคือหน้าจะคือเมียแท้วะ เอ้า หน้าคือเมียบ่ นี่ ตำ ตำ ตำมัน ตำ ตำมันแหลกไปกับมือไปเลย เนี่ย ได้โอกาสแล้วบัดนี้ นี่ ใส่ลงไปหัวสิงไคนี่ ถ้ามันต้องแซ่บ มันต้องแหลกไปกับมือไปเลยเนี่ย ใส่มะขามเปียก เนี่ย ปลาแดก นี่ ไปหาผักกระถินมากินกับ เนี่ย ใบมะยมนี่ ถึงขั้นตอนสำคัญนะ ลองซิมมันก่อนนะ เป็นโควิดมันสิรสชาติจั่งใด คาบ คาบ กับ ยำลิ้นกึบ แฮ่ บ่แม่นละ ปัง
ละอุกพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขามันอุกเอา
อย่าหาเฮ็ดจักเทื่อเด้อ เป็นโควิดแล้วกินตำหัวสิงไคนี่ แม่นหยังบ่พี่น้อง เป็นบ้าคือหมอนี่แหละครับ ขำละ เอ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้ย คนงามเงือโอ้ยน้อเอ้ย โอ้ยละนา